สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่ที่สวนผักนะคะ เห็นฟักทองกุ๊กไก่ไหม งามเนาะ งามมากเลยนะคะ ออกลูกเยอะด้วย ตรงนี้ต้นหนึ่งแล้วก็ตรงนู้นมีสองต้นนะ ดูมันไปทั่วเลยนะคะ ปล่อยให้เขาเลื้อยไปทั่วเลย จนถึงตรงนู้น ติดลูกเยอะมาก แต่ไม่โตเลยสักลูกหนึ่ง ไม่รู้เป็นเพราะอะไร กุ๊กไก่ทำทุกวิถีทางแล้วนะ ไม่ว่าจะผสมเกสรเองนะคะ ตั้งแต่ยังไม่รู้ว่ามีดอกกระเทย จนผสมเกสรกับดอกตัวผู้ตัวเมียได้เนี่ย คือยังไงมันก็ร่วงอะ่ะ ตัดยอดก็แล้วนะ โอ้ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรจริงๆเลย เนี่ยทยอยออกเรื่อยๆนะคะ เนี่ยบางทีลูกเล็กๆแบบนี้นะ สักพักหนึ่งก็ร่วง บางทีใหญ่มาขนาดนี้นะคะ แล้วก็ร่วง ไม่รู้เป็นเพราะอะไร นี่เช้ามา เมื่อมาแต่เช้านะคะ คือกุ๊กไก่เก็บดอกที่บานๆไปแล้ว เพราะว่ามันไม่มีฟักทองตัวเมียที่บานอีกเนาะ ส่วนใหญ่ยังเล็กๆอยู่ ดอกตัวผู้เยอะมาก เยอะมากๆนะคะ นี่นะคะ นี่ก็ผสมเกสรให้นะ ผสมตอนเช้าด้วยนะ กุ๊กไก่ก็ศึกษาข้อมูลมาทุกอย่างนะคะ ทำทุกวิถีทาง มันก็ยังร่วงอยู่ดี มันเหลือทางเดียวให้คิดแล้วล่ะ ก็คืออากาศเหรอ นี่ผักสลัดนะคะ <laughs> ดูดิทุกคน มันไม่ใช่ฝีมือหอยทากนะ มันคือฝีมือนกนะคะ นกมาจิกกินใบ แล้วก็นี่มันม่วง กุ๊กไก่ฝานตามันที่มันงอกออกมาจากหัวมันเนาะ ซื้อหัวมันมากินแล้วก็ทิ้งเอาไว้นานเกินไปมันก็มีต้นงอกมานะคะ ก็ฝานเอามาเพาะดูซิว่ามันจะเป็นหัวไหมปีหน้าลองดูหน่อยเดียวนะคะ เพราะว่ากุ๊กไก่เคยปลูกมันฝรั่งจากเปลือก มันก็เป็นหัวให้ได้กินเนาะ ดูผักสลัดน่าสงสารมากเลยทุกคน พุทราจีน ลูกเริ่มจะใหญ่แล้ว ไม่ค่อยดกนะ ปีนี้นะคะ มันมีทยอยออกลูกเล็กๆด้วยนี่ ตรงนี้ก็มีหน่อยนึง ดูผักสลัดตรงนี้นะคะ <laughs> โอ้โห เหลือแต่ก้าน เหลือแต่ก้านจริงๆ โอ้โห มากินกันซะให้หมดนะวันเนี้ย แตงกวาปลูกรุ่นใหม่กำลังงามเลยนะคะ รุ่นเก่าคือไม่ได้กินลูกสักลูกเลยนะ ปลูกตอนหนาวนะคะ มันตายหมดเลย พริกสำหรับทอด มะเขือ มะเขือเปราะของไทยนะคะ ได้เก็บลูกกินไปแล้วหนึ่งลูก ลูกเดียวเองนะ เพราะว่าเพาะเมล็ดช้านะคะ แต่ก็รับรองได้เก็บกินทันแน่นอนเหมือนปีที่แล้วอ่ะ นี่ลูกน้อยมาอีกแล้ว ทุกคนดูลูกพีชนะคะต้นนี้คือเพาะเมล็ดเองนะ ติดลูกแบบโอ้โหเหยียบร้อยเหมือนกันนะร่วงหมดเลยนะเพราะว่ามันเป็นโรคเนาะ เหลือให้ได้กินน่ะเป็นปีแรกที่ได้กินลูกมันนะเนี่ย มาเก็บมะเขือเทศกันนะคะ ลูกใหญ่ๆอ้วนๆโอ้ยพวงนี้สวยมากเลย โอ้ย ความจริงอ่ะลูกสีส้มๆแบบนี้นะคะตัดได้แล้วนะเนี่ย มะเขือเทศพันธุ์นี้นะคะมันเป็นมะเขือเทศ ที่ใช้กินเป็นสลัดเนาะ รสชาติจะออกเปรี้ยวๆนะคะน้ำฉ่ำๆกุ๊กไก่ไม่ชอบเลยนะไม่ชอบมากๆนี่นะคะมะเขือเทศโปรดมะเขือเทศราชินีหวานเนื้อแน่นชอบที่สุดแล้วนะในบรรดามะเขือเทศ ได้แล้วนะคะมะเขือเทศเดี๋ยวไปตัดมะระกันต่อ มะระนี่ยังออกเรื่อยๆนะคะ ส่วนถั่วฝักยาวเริ่มไม่ออกฝักแล้วนะ เริ่มมีน้อยลงแล้วถั่วฝักยาว มะระวันนี้ตัดได้หลายลูกเลยนะนี่ ดูถั่วฝักยาว ออกอยู่ไม่กี่ฝักนะคะ ความจริงอ่ะมันเพาะเมล็ดได้อีกนะแต่ว่ากุ๊กไก่ก็คงไม่เพาะแล้ว หรือยังไงไม่รู้อ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะใจหนึ่งก็อยากเพาะแต่ว่าใจหนึ่งก็ไม่อยากอ่ะคือกินจนหนำใจแล้วนะคะถั่วฝักยาวกินหนำใจแจกหนำใจมาก จำได้มีมะระอยู่ลูกหนึ่ง มันมาออกตรงค้างถั่ว ดูอันนี้ หลงอ่ะมองไม่เห็นนะคะไม่อยากให้มันใหญ่แบบนี้เลยอยากเก็บให้มันหมด หลงหลายฝักเลยนะ นู่นไงนู่นไง ลูกมันเริ่มเลยลูกนี้ โอ้ยลูกเบิ่มมากลูกนี้ สวยมากนะคะ วันนี้เก็บมะระได้เยอะมากทุกคนดูสิได้ตั้งหลายลูกแน่ ก่อนจะกลับบ้านนะคะพาทุกคนมาดูองุ่นมันสุกได้สักพักหนึ่งแล้วนะ แต่มันเพิ่งเริ่มสุกนะคะคือมันไม่ได้สุกทั้งพวงเนาะสุกเป็นบางลูกนะคะ นี่ หวาน ยังอะ ถึงมันจะดูเหลืองๆแต่มันแข็งนะ ยังเปรี้ยวอยู่นะคะ ต้องเลือกลูกที่มันนิ่มๆอ่ะ นี่ลูกนี้มันนิ่ม ยังอมเปรี้ยวหน่อยๆ กุ๊กไก่มาที่สวน เก็บกินทุกรอบเลย เด็ดทีละลูกสองลูกนี่แหละ มันเพิ่งเริ่มสุกเนาะ เป็นองุ่นพันธุ์พื้นเมืองโบราณนะคะ มีเมล็ดนะ เนี่ยไอ้พวงเนี้ยเด็ดกินทุกวันเลย ทุกครั้งเลยที่มา นี่เดี๋ยวให้ดูข้างในนะคะ อันนี้คือเขาเรียกนวลองุ่นนะ ไม่ใช่ความสกปรกนะคะ ฉ่ำน้ำมาก นี่มันมีเมล็ดนะ ดกทุกปีนะคะ ได้แจกทุกปีเลย มีคุณผู้ชมถามว่าไปตากแห้งได้ไหม ได้นะคะ แต่ว่ามันก็จะเหลือแต่เปลือกกับเมล็ดนะ เพราะว่ามันเป็นองุ่นพันธุ์ฉ่ำน้ำนะคะ นี่ เวลามันแห้งนี่คือมันก็เหลือแต่เมล็ดกับเปลือกจริงๆ ไม่ใช่พันธุ์ที่เหมาะที่จะทำลูกเกดนะคะ เก็บผักกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก่อนจะทำกับข้าวอยากให้ทุกคนดูนี่ ลูกพีชนะคะ ที่สวนผักของเรา เก็บมาแล้วนะ เพราะว่าตอนขากลับกุ๊กไก่เห็นส่วนที่มันพิงกิ่งนะคะ เหมือนมันจะเน่า ก็เลยลองเด็ดมาดูนะ มันเน่าจริงๆนะคะ ลูกพีชที่เรามีที่สวนนะคะ เป็นลูกพีชขาวล่ะทุกคนดีใจมากเลยนะ เพราะตอนที่เพาะเมล็ดนะคะ ก็จิ้มจิ้มเอาอะหลายสายพันธุ์ แต่ดีใจมากที่ได้ลูกพีชขาวมานะ ดูลักษณะภายนอกนะคะ เนี่ยมันเริ่มจะสุกแล้วนะ ลูกพีชขาวเนี่ยมันจะมีรสหวานมากนะคะ แล้วมันยังแข็งอยู่ด้วยหวานกรอบเนี่ยอร่อยมากแน่ๆ เดี๋ยวมาชิมกันหลังกินข้าวเนาะ พี่มิกเลิกงานกลับมาแล้วนะคะ นางบอกไม่ต้องรอตอนเย็นชิมตอนนี้เลย ลูกพีชลูกแรกของพวกเรานะคะ แล้วก็พี่มิกซื้อมาให้เพิ่มด้วยนี่ทุกคน นี่นะคะ เห็นไหมว่ามันคือสายพันธุ์เดียวกันนะ นี่ เปลือกมันจะมีสีชมพูเรื่อๆแบบนี้นะคะ ลูกเล็กไปหน่อย Vuoi con la buccia o senza?
Sì, con la buccia.
เฮ้ย
Sì, vieni, che vuoi, io
กรอบมากเลยอะเราเก็บมาสดๆจากต้น
mangio.
ข้างในเป็นสีนี้เห็นไหมใกล้เมล็ดนะคะ สีชมพูนี่ค่ะ ระวังมีด มีดคอนเทนต์นี้หวานนะ
Mm,
ใช่ไหม
È buono.
กูไก่เลียไปแล้ว
È croccante, è dolce, è buono.
Ho già leccato stamani, lo sapevo è dolce.
Oh.
ภูมิใจมากอ่ะเพาะเมล็ดเองด้วย
È buono, amore.
Ci credo.
Buono.
Perché l'ho già leccata.
ของกุ๊กไก่ต้องปอกเปลือกนะ เพราะกินเปลือกไม่ได้เลยนะ เพราะว่าเปลือกมันเป็นแบบกำมะหยี่อ่ะ มันกินแล้วมันเสียวฟันเข็ดฟันขนลุกนะ ภูมิใจมากเลย
È dolce.
แล้วก็ดีใจมากเลยที่ออกมาเป็นพันธุ์นี้ อร่อยที่สุดพันธุ์นี้ ยากมากที่มันจะเปรี้ยวนะพันธุ์นี้ ถ้าเก็บตอนที่มันแบบสุกพอดีนะ แต่ถ้าตอนมันยิ่งงอมนะ มันจะยิ่งนิ่มนะคะกุ๊กไก่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ชอบกรอบๆอ่ะ นี่ทุกคน อร่อยมาก พริกกล่องอ่ะ เตรียมจะทำมื้อเย็น นี่ เตรียมไว้แล้วนะคะเนี่ย กุ้ง กุ๊กไก่จะทำกุ้ง แช่น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็กินกับมะระดิบนะคะ แล้วอีกเมนูหนึ่งที่ไม่พลาด ต้มจืดมะระกระดูกหมู <laughs> กินไม่มีเบื่อ ไม่เบื่อจริง ทำไปแล้วด้วยเมื่อเช้าไม่ได้ทำคลิปนะคะ <laughs> เพราะทำกินบ่อยมาก อร่อยอะ ทำความสะอาดกุ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เอามาเรียงในจาน จานนี้น้ำหวานเป็นคนซื้อให้ เขาไปเที่ยวที่ไหนมาทางใต้ของอิตาลีเหรอ เขาซื้อมาฝาก มาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะคะ ทำสูตรง่ายๆเลยนะ พริกกระเทียม กุ๊กไก่เติมสะระแหน่ลงไปด้วยนะคะ จะได้ช่วยดับกลิ่นกระเทียมสักหน่อย เอาน้ำมะนาวก่อน หมดเลยแหละ ทำไปเลย เพราะว่า ถ้าเหลือก็กินได้กับอาหารหลายอย่างเลยนะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ น้ำตาล erythritol นะ สำหรับคนลดน้ำหนักนะคะ ไม่ดูดซึมเข้ากระแสเลือด แล้วก็น้ำปลา เดี๋ยวจะเอาไปปั่นนะคะ ตักน้ำจิ้มราดนะคะนี่ แล้วก็จะทำดอกฟักทองทอดด้วยนะคะมีดอกซุกินี่อยู่หน่อยหนึ่งมั้งนอกนั้นเป็นดอกฟักทองหมดเลยเดี๋ยวจะเอามาชุบแป้งทอดนะคะ ทำแป้งชุบทอดดอกซุกินี่ดอกฟักทองก็ง่ายๆนะคะ กุ๊กไก่ใช้แป้งข้าวเจ้านะ ถ้าเป็นสูตรดั้งเดิมของชาวอิตาเลียนเขาก็จะใช้แป้งสาลีนะคะ ซึ่งมันจะเป็นความกรอบเบาๆคล้ายๆเทมปุระนะ แต่ว่าแป้งข้าวเจ้าเนี่ยมันจะกรอบแน่นมากกว่า กรอบสนั่น แล้วนี่ก็น้ำเย็นนะคะ กะเอานะ ผสมแต่น้อยก่อนนะคะ นี่นะคะมันก็จับประมาณนี้นะเบาๆนะคะ ระเบิดระเบิด อ๋อ ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะดอกฟักทองแล้วก็ดอกสุกินิแล้วก็โรยเกลือป่นง่ายๆเลยนะกุ๊กไก่คุยโทรศัพท์นะคะก็เลยไม่ได้ถ่ายต่อโรยแค่เกลือป่นจริงๆนะการทอดสไตล์อิตาเลียนจะมีแค่นี้จริงๆนะคะแล้วก็อันนี้เป็นหมูกับไก่แดดเดียวทอดเรียบร้อยแล้วเหมือนกันคราวนี้ก็จะมาเตรียมหั่นมะระนะคะสำหรับกินกับกุ้ง หูไอ้บิ๊กเบิ้มนี่แบบสวยมากเลยทุกคน จะเอาบิ๊กเบิ้มนี่หั่นดีไหมอ่ะ เอาแช่ช่อง freeze ดีกว่าเดี๋ยวขอเลือกที่แบบว่า อันเล็กๆหน่อย อันนี้ดีไหม พวกนี้เดี๋ยวจะแช่ช่อง freeze นะคะ ส่วนหนึ่งก็เอาไปทำต้มจืดมะระเรียบร้อยแล้วนะ เอาไส้ออก ได้แล้ว แล้วก็มีต้มจืดมะระนะคะขาดไม่ได้เลยบ้านนี้ต้มจืดมะระกระดูกหมูเปื่อยๆใส่ปลาหมึกหอมๆนะ ทำอะไรคะ
Allora,
พี่มิกกำลังทำสลัดมะเขือเทศ
i pomodorini sono meglio di tutti.
มันเปรี้ยวนะ
Aroi, sono buoni, che io
พี่มิก ชอบชาวอิตาเลียนชอบมากเลยนะ
che è un po' appena appena, ma c'è il sapore del pomodoro.
เขาบอกว่า มะเขือเทศราชินีมันหวานเกินไป แต่กูไก่ว่าอันเนี้ยมันเปรี้ยวเกินไป มะเขือเทศราชินี
Dove io mangio?
หวานหวาน สดชื่นมากเลย
Mm. Mm.
ตักมาถ้วยเล็กเองนะคะ กินคนเดียว เบื่อยังเบื่อไหมเนี่ยอันเนี้ย
No, però questo mi garba, sì.
Però Ho fatto abbastanza spesso.
Sì, però è buono, mi garba.
ใช่ ชอบกันมากเลย Ja, devi assaggiare questo.
Tagliami un pezzetto di gambero, vai. Lo sento, un pezzettino, eh.
พี่มิกเขาไม่ได้ชอบกุ้งอะ พี่มิกไม่เคยกินเลยนะเนี่ย เมนูนี้นะคะ เพราะเขาไม่ได้ชอบกุ้งอยู่แล้ว อร่อยไหม
Sì, è rinfrescante, ma si sente l'amaro della goya, eh? Di più che cotta, eh.
No. Ah, certo.
Mm.
แต่มันอร่อยนะเนี่ย
È rinfrescante però questo piatto. Piatto abbastanza fresco questo, eh. Ma questo è meglio. Sì, ma questo è meglio.
มันขมแบบว่าขมอร่อยอ่ะ กุ๊กไก่ไม่ได้เป็นคนที่ชอบกินผักขมทุกชนิดนะ แต่มะระเนี่ยชอบมากเลย
Questi sono buoni come funghi.
จะบอกชิงชิงซะหน่อยเอาเข้าปากนะ ชิงชิงหน่อยดิ เอาใหม่ เอาใหม่ ชิงชิงความกรอบทุกคน
Buono.
ถ้าใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ มันจะกรอบแบบกรอบดังกรอบแน่นกรอบสนั่น เมนูผักจากสวนของเรา อร่อยมาก นี่ทำหลายครั้งก็ไม่เบื่อ ชอบกันมาก ดอกซุกินี่ดอกฟักทองทอดนะคะทำบ่อยก็ไม่เบื่อ แต่มันจะอ้วนเท่านั้นเอง มันอร่อยนะเนี่ย ยิ่งดอกฟักทองทอดนะคะ มันจะมีความหวานมากกว่าตรงเนี้ย ตรงกระป๋องมันอะ ลาทุกคนไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ.